สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ร่างเซียนคุนเผิง หลงซานจ้องไปที่ฮวงเยียนเฉินด้วยความรู้สึกตกตะลึงในความงามไปบ้างแต่ว่าไอเดียเย็นบนร่างของนางกลับทำให้หลงซานรู้สึกไม่ดีนัก จางลั่วเฉินและตีอีคืออัจฉริยะชั้นหนึ่งการที่พวกเขาสามารถสะสมแต้มผลงานกองทัพที่สนามรบโลกได้ถึงสามร้อยล้านแต้มก็พิสูจน์ได้เห็นถึงความสามารถของพวกเขาแล้ว หลงซานกล่าวอย่างไม่เกรงใจว่า น่าเสียดายที่พวกเขาโชคร้ายเกินไปยังไม่ทันจะได้เติบโตก็ต้องมาตายไปก่อนจึงเป็นได้แค่ผีอายุสั้นสองตัวเท่านั้น เปรี้ยงฮวงเยียนเฉินตบลงไปบนโต๊ะแล้วผุดลุกขึ้นมา ไอเยือกเย็นที่รุนแรงสายหนึ่งแผ่ออกมาจากร่างของนางและแผ่ไปทั่วทั้งถ้ำ ใครก็มองออกว่าตอนนี้ฮวงเยียนเฉินโมโหมากดวงตาคู่งามสีน้ำเงินของนางแดงขึ้น คำพูดของหลงซานแทงเข้าไปในแผลในใจของนาง หลงซานไม่ได้เห็นนางอยู่ในสายตาเขาแสดงท่าทีคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มแล้วกล่าวว่า ทำไมอยากจะลงมือเหรอ นิ้วมือทั้งห้าของฮวงเยียนเฉินกำไปที่กระบี่เซียนแน่น อยากจะพุ่งไปสู้ตายกับหลงซานต่อให้รู้ว่าสู้อีกฝ่ายไม่ได้ก็ต้องไปสู้ ลั่วสุยหันที่นั่งอยู่อีกด้านยื่นมือออกไปข้างหนึ่งและคว้าข้อมือของฮวงเยียนเฉินเอาไว้แน่นพลางส่ายหน้าให้นาง ใครก็มองออกว่าผู้แข็งแกร่งของสำนักมารไม่ได้มาดีตอนนี้ใครพุ่งออกไปคนนั้นก็ซวย ความสามารถของฮวงเยียนเฉินอาจจะอยู่ในชั้นหนึ่งของบรรดาคนรุ่นเดียวกันแต่ว่าหลงซาเป็นใครล่ะ เขาคือแม่ทัพสัตว์อันดับที่สามในบรรดาทั้งสามสิบหกคนของสำนักมารเขามีชื่อเสียงมานานแล้วแม้แต่ทุตลาจื่อเฟิงยังไม่สามารถต้านกระบวนท่าเดียวของเขาได้ หากว่าฮวงเยียนเฉินพุ่งออกไปสู้กับเขา ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าจะมีผลยังไง สุดท้าย ลั่วสุยหันกับศิษย์สำนักเซียนคนอื่นอีกหลายคนก็มาขวางฮวงเยียนเฉินไว้ หลงซานเห็นภาพนี้เข้าก็หัวเราะเยาะออกมา ถูกแล้วผู้อ่อนแอก็ต้องรู้จักอดทนคนที่ไม่รู้จักอดทนก็ต้องเจอกับเรื่องลำบาก ศิษย์ทุกคนของสำนักเซียนตะวันออกต่างก็มีสีหน้าโมโหพวกเขาไม่พอใจคำพูดของหลงซานมากแต่ว่ากลับไม่มีใครกล้าพุ่งไปสู้กับเขา ยังไงความสามารถของหลงซานก็น่ากลัวจริงๆแม้แต่ทุตลาจื่อเฟิงยังถูกกระบวนท่าเดียวของเขาทำให้บาดเจ็บหนัก คนอื่นหากพุ่งออกไป ก็ไม่ต่างกับเอาไข่ไปกระทบกับหิน จางลั่วเฉินหมุนตัวจ้องไปที่หลงซานเขาลูบไปที่แหวนมิติบนนิ้วเขากำลังคิดว่าจะลงมือสอนหลงซานว่าต้องทำตัวยังไงดีไหม จางลั่วเฉินนิ่งไปครู่หนึ่งแต่ก็อดกลั้นเอาไว้ยังไงทุกคนในที่นี้ต่างก็เป็นคนคุ้นเคยกันทั้งนั้นพวกเขาต่างก็รู้จักจางลั่วเฉินคนก่อน ปกติพวกเขาอาจจะไม่รู้ว่าหลินเย่คือจางลั่วเฉิน แต่ว่าหากจางลั่วเฉินสู้เต็มความสามารถคงไม่มีสมาธิพอที่จะปิดบังตัวเองขนาดนั้นเขาจะต้องเผยพิรุธออกมาและคนที่สนิทกับเขาก็ต้องจำเขาได้แน่คนที่สนิทกับเขาที่สุดแน่นอนว่าก็คือฮวงเยียนเฉินหากว่านางจำเขาได้สิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้คงไร้ประโยชน์ สั่งสอนหลงซานอีกหน่อยไม่ช้าก็เร็วต้องมีโอกาสแน่ จางลั่วเฉินมองไปที่ฮวงเยียนเฉินนิ้วทั้งห้ากำแน่นในใจก็ถอนหายใจออกมาพอจางลั่วเฉินและตี้อีตายไปแล้วโลกฝึกฝนของเกตตะวันออกก็ไม่มีอัจฉริยะอย่างนี้อีก อยากจะหาคนที่มีความสามารถแข็งแกร่งสักคนก็ยังหาไม่ได้ คำของหลงซานเต็มไปด้วยการสร้างความอัปยศทำให้ทุกคนในที่นี้โมโหมากหลายคนในนั้นอยากจะพุ่งออกไปสู้กับเขาแต่ว่าก็ถูกคนข้างกายลากกลับไป เสียงเปี่ยมพลังเสียงหนึ่งดังขึ้นในถ้ำ กามีแค่แม่ทัพสัตว์คุ้มกันวังยังอวดดีขนาดนี้คิดจริงๆหรือว่าเขตตะวันออกไม่มีใครจัดการเจ้าได้แล้ว สวีอินหลิงเหยียดกายตรงและลุกขึ้นยืน เขาปัดไปตามชายเสื้อและเดินออกมาจากกลุ่มคนไปตรงข้ามกับหลงซาน สวีอินหลิงคือหนึ่งในศิษย์เซียนของสำนักเซียนเขตตะวันออกการฝึกฝนอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉา ผิวทั้งร่างเปล่งแสงเหลียวหลี่ออกมา มือทั้งสองไพล่ไปด้านหลังและยืนเหยียดตรง เห็นสวีอินหลิงไม่ว่าจะเป็นศิษย์เซียนของสำนักเซียนเขตตะวันออกหรือผู้สืบทอดของกลุ่มอำนาจต่างๆก็ล้วนแต่มีสีหน้ายินดีในที่สุดก็มีอัจฉริยะชั้นยอดลุกขึ้นมา ความสามารถของสวีอินหลิง จะต้องสามารถพิสูจน์ความสามารถของโลกฝึกยุทธเขตตะวันออกได้แน่
สวีวินหลิงลงมือคราวนี้คงมีเรื่องสนุกให้ดูแล้ว จากความสามารถของเขาคงพอที่จะสั่งสอนกลุ่มคนอวดดีของสำนักมารเหล่านั้นได้
ทุตลาหงอยู่หมุนร่างอรชรของนางจ้องไปทางสวีอินหลิง ใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มงดงามหยาดเยิ้มออกมา ถึงแม้ว่าทุตลาหงอยู่จะเป็นคนของกลุ่มมีทางผินเมืองเฮยและเป็นศัตรูกับสำนักเซียนมาตลอดแต่ว่าเห็นสวีอินหลิงปรากฏกายออกมานางก็ยังดีใจมาก ยังไงตอนนี้สวีอินหลิงก็คือตัวแทนของโลกฝึกยุทธเขตตะวันออก อัจฉริยะสาวของตระกูลเซียนใหญ่ๆเขตตะวันออกเองต่างก็ใช้สายตาที่งดงามของพวกนางจ้องมาที่ร่างของสวีอินหลิงด้วยแววตาที่เคารพชื่นชม ในสถานการณ์อย่างนี้ใครก็ตามที่เป็นตัวแทนของโลกฝึกยุทธเขตตะวันออกก็ล้วนแต่เป็นวีรบุรุษเท่านั้นและคู่ควรกับการชื่นชม
สมแล้วที่เป็นร่างเซียนที่สำนักเซียนเขตตะวันออกฟูมฟักมา สวีวินหลิงมีไอที่แข็งแกร่งมาก ไม่ใช่อะไรที่คนธรรมดาธรรมดาจะไปเทียบได้
อัจฉริยะสาวของตระกูลเซียนคนหนึ่งกล่าวออกมานางกัดริมฝีปากเบาๆดวงตาคู่งามของนางก็จ้องมาที่สวีอินหลิงด้วยแววตาหยาดเยิ้ม เห็นได้ชัดว่านางถูกไอบนร่างของเขาดึงดูดไว้
ร่างเซียนคุนเผิง สวีอินหลิงได้ฉายาหนึ่งในใต้หล้า ต่อให้จางว่าเฉินกับตี้อียังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นคู่มือของเขาได้
อัจฉริยะพักขั้นหนึ่งคนหนึ่งกล่าวออกมา ใครว่าเขตตะวันออกไม่มีใครแล้วสวีอินหลิงสามารถเป็นตัวแทนของเขตตะวันออกได้และสามารถสู้กับทุกคนได้ หลงซานปลายตามองไปที่สวีอินหลิงและพยักหน้าพร้อมกล่าวว่า ในที่สุดก็มีคนที่พอจะดูได้ลุกขึ้นมาสักทีในเมื่อเจ้าคือร่างเซียนคุนเผิงถ้าอย่างนั้นวันนี้ข้าก็จะเล่นกับเจ้าดู หลงซานแยกขาออกจากกันน้อยๆปราณเซียนในร่างก็โคจรไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าใบหน้าของเขาจะยังคงมีรอยยิ้มแต่ว่าในใจเขาระมัดระวังมากและไม่กล้าประมาทสวีอินหลิง เผชิญหน้ากับร่างเซียนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของข้ามังกรมัจฉาใครก็ไม่กล้าประมาท หากว่าไม่ระวังก็อาจจะต้องแพ้อย่างอนาถได้ ด้านหลังของหลงซานมีชายร่างผอมเตี้ยคนหนึ่งยิ้มตาหยีแล้วกล่าวว่า
<laughs> เจ้าสาม เจ้าสู้ไปรอบหนึ่งแล้ว ครั้งนี้ให้ข้าสู้ได้ไหม
ชายคนนี้มีปากแหลมและแก้มเหมือนลิง ที่ปากมีเขี้ยวใหญ่สีเหลืองโผล่ออกมา ดวงตาทั้งสองก็มีขนาดเล็กเหมือนเม็ดถั่วเขียวดูแล้วดุดันน่ากลัว หลงซานมองไปที่ชายร่างผอมเตี้ยและเก็บไอเซียนกลับมาพร้อมถอยไปด้านหลังสองก้าวแล้วกล่าวว่า ไหนเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ให้เจ้าจัดการแล้วกัน เห็นชายร่างผอมเตี้ยคนนั้นหลายคนก็แสดงสีหน้าดูถูกออกมา สำนักมารกลับส่งคนอย่างนี้มารับมือกับร่างเซียนนี่คือจงใจจะสร้างความอับอายให้กับผู้ฝึกฝนเขตตะวันออกเหรอ ต่อให้สวีอินหลิงเอาชนะเขาได้ก็ยากที่จะเรียกศักดิ์ศรีของผู้ฝึกฝนเขตตะวันออกกลับมาได้ สวีอินหลิงเองก็ขมวดคิ้วและกล่าวเสียงเย็นว่า สำนักมารไม่มีใครแล้วเหรอ โอหยางหวนหรือว่าเจ้าจะไม่ลงมือเองเหรอ
เอาชนะข้าได้ก็ยังพอจะมีคุณสมบัติสู้กับท่านเทพ
ชายร่างผอมเตี้ยหัวเราะออกมาทันใดนั้นตาทั้งสองก็ถลึงขึ้น ลูกตาในดวงตาของเขาหดลงจนเล็กเหลือประมาณรูเข็มเขาแผ่ไอสีดำออกมาสองสายไอมารของเขามีความเย็นอย่างน่าประหลาด แค่พริบตาเดียวแสงสีดำก็ทำให้ถ้ำนี้กลายเป็นที่เย็นจัด ความเร็วของชายร่างผอมเตี้ยเร็วมากอย่างน่าประหลาดเขากลายเป็นแสงและมาปรากฏตัวด้านบนหัวของสวีอินหลิง เขายกแขนสั้นข้างหนึ่งของเขาขึ้นและโจมตีลงไปที่หัวของสวีอินหลิง เร็วมาก ขนาดการฝึกฝนของสวีอินหลิงก็ยังรู้สึกตาลายและมองเงาไม่ชัดเจน ในใจของเขาหนักอึ้งขึ้นมาเขารู้ดีว่าเมื่อกี้ตัวเองประมาทศัตรูเกินไป ชายร่างผอมเตี้ยคนนั้นกลับเป็นผู้แข็งแกร่งที่ร้ายกาจมาก คนไม่สามารถมองจากรูปร่างหน้าตาได้จริงๆทะเลแม่ขุนเผิง สวีอินหลิงตะโกนออกมาเสียงดังและปล่อยวิชาร่างเซียนออกมา ทันใดนั้นในร่างของเขาก็มีปราณเซียนที่แข็งแกร่งมากสายหนึ่งพุ่งออกมา มันแผ่ไอแสงสีทองทำให้แสงสีดำรอบบริเวณสลายไป ตูม ในถ้ำเงาร่างขุนเผิงสีทองเงาหนึ่งปรากฏออกมา มันยาวสิบกว่าจ้างมันมีร่างเป็นปลาแต่กลับมีปีกขนาดใหญ่หนึ่งคู่ เงาขุนเผิงราวกับแหวกว่ายอยู่ในทะเลเมฆและแผ่ไอโบราณที่แข็งแกร่งออกมา
ฮ่าฮ่าใช้วิชาร่างเซียนเร็วขนาดนี้เหรอ
ชายร่างผอมเตี้ยหัวเราะประหลาดออกมาเขาฟาดฝ่ามือลงไปที่วิชาร่างเซียนทำลายแสงสีทองจนสลายไป เงาคุนเผิงลดระดับต่ำลงและส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ตุ้ม ไอคลื่นเซียนที่แข็งแกร่งพุ่งออกมาจากร่างของซุยอินหลิงและชายร่างผอมเตี้ยราวกับกระรอกน้ำที่จะม้วนเอาถ้ำทั้งหมดเข้าไป ในผู้ฝึกฝนเขตตะวันออกก็มียอดฝีมืออยู่ไม่น้อยพวกเขาต่างก็ลงมือและใช้อาวุธขึ้นมาป้องกัน ขวางพลังโจมตีเหล่านั้นเอาไว้ แต่ต่อให้เป็นอย่างนั้นก็ยังมีผู้ฝึกฝนสิบกว่าคนและอาวุธเซียนสามชิ้นที่รับพลังนั้นไม่ไหวและลอยออกไป เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่ากระบวนท่าที่ปะทะกันเมื่อกี้แสดงพลังที่น่ากลัวขนาดไหนออกมา ปลิ้งปลิ้ง สวีอินหลิงถอยหลังไปเจ็ดก้าวจึงสามารถยืนได้มั่นคง ฝ่ามือกุมไปที่อกแล้วจ้องไปที่ชายร่างผอมเตี้ยคนนั้นอย่างตกตะลึงพลางถามว่า เจ้าคือใครกันแน่
<laughs> แม้แต่ปู่เจ้าอย่างข้าก็ไม่รู้จัก สมควรถูกตี
ชายร่างผอมเตี้ยพุ่งไปข้างหน้าอีกครั้งเขาไปปรากฏที่ด้านหน้าของสวีอินหลิงและตบฝ่ามือไปเก้าครั้ง ทุกฝ่ามือทำให้สวีอินหลิงถอยหลังไปได้หนึ่งก้าว ฝ่ามือที่เก้าตบออกไปก็สามารถทำให้สวีอินหลิงลอยออกไป ร่างของสวีอินหลิงไปกระแทกเข้ากับเสาหินดังตุบ บ้าชิบ ร่วงลงมาที่พื้นแววตาของสวีอินหลิงปรากฏความไม่ยอมอย่างรุนแรงเขายื่นมือออกไปเช็ดเลือดที่มุมปากและอดกลั้นความเจ็บปวดของอวัยวะส่วนต่างๆทั้งในและนอกพร้อมกับโคจรปราณเซียนอีกครั้งและควบคุมวิชาร่างเซียนอยากจะตอบโต้
กลืนไปซะ
ชายร่างผอมเตี้ยอาปากมันค่อยๆใหญ่ขึ้นจนยาวถึงสามชื่อราวกับถ้ำสีดำขนาดใหญ่เขาออกแรงสูบท้องก็ค่อยๆขยายขึ้นมีเสียงดังสวบ วิชาคุนเผิงที่สวีอินหลิงใช้ออกมาลอยเข้าไปในปากของชายร่างผอมเตี้ยคนนั้นและเข้าไปในท้อง จากนั้นชายร่างผอมเตี้ยก็ปิดปากเขาประกบมือเข้าด้วยกันและโคจรคัมภีร์ฝึกฝนอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็สามารถย่อยสลายวิชาร่างเซียนทั้งหมดไปได้ทั้งหมด เขากลับสามารถกินวิชาร่างเซียนได้เหรอ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ